ตรงนี้นะฮะขอร้องเพลงที่เหมาะกับอากาศเมืองไทยในตอนนี้
นั่นก็คือเย็นเจี๊ยบ
โคตรร้อน นะครับผม เชื่อว่าสาวๆที่อยู่หน้าเวทีเร่าร้อนไม่แพ้กันนะครับ จัดไป อย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนๆจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy yeah หน้าตาอาจจะดูแบบน่ารักแต่หัวใจฉันนั้นที่แต่ใจร้ายชอบลองเธอชอบทำให้รักใช่ไหม ได้สิ I show it to you tonight. Break it up, break it like a fire. เธอเข้ามาล้อมาเล่นมาทำให้ใจฉันเพ้อจะเก็บเอาไว้เก็บเอาไว้มันจะดูไม่ดีเก็บอาการเก็บเอาไว้ทุกคนขอมือได้ไหมอย่ามาเล่นกับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy
Yeah.
สาวๆที่เร่าร้อน เชื่อเถอะในนี้ต้องมีคนที่เต้นเพลงนี้ใน TikTok บ้างไง แต่อยู่กลางห้างอาจจะไม่กล้าเต้น
เดี๋ยวพี่ตั้มเต้นให้ดูไหม
ต้องชวนคนเต้นด้วยเอาแบบเบาๆกันทุกคน
อ๋อโอเค
แค่ลูดๆขึ้นมา อย่ามา
กับไฟ ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย
เฮ้ย อายเหมือนกันนะ
Stay away from me
เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy ทุกคนอย่ามา
เล่นกับไฟ
ร้อนร้อนจะไม่ดีฉันกลัวจะไม่ปลอดภัย Just stay away from me เธอเข้ามาเล่นเล่นกับใจแบบนี้ก็ไม่เอา 'Cause I'm a fire boy fire boy Hey ขอบคุณนะฮะทุกคนที่มายืนดูเราสองคนวันนี้ จริงๆถ้าไม่รังเกียจกันกระเถิบขึ้นมาได้นะฮะ
ยังมีพื้นที่ว่างอยู่นะพี่ตั้มนะ
ทางด้าน ด้านนี้ยังว่างนะฮะ Fire boy สวัสดีครับขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยนะฮะ ขอบคุณมากๆเลย ให้ความรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแบบ แจ็คสันหวังดี <laughs> นะฮะ